ตุ๊กตาก่อน
เขาไม่นับสีขาว
น้ำสีขาว
โอ้โห
เขาได้
ชื่อให้
น้ำสีน้ำตาล
เฮ้ยมืดมาก
ตาลถ่ายรูปอยู่
เฮ้ยไม่ได้เอาปากกามาทำไม เล่นไม่เป็นอ่ะ
เอาตาสีน้ำตาล
ตาน้ำตาล เฮ้ย
ทำไมเยอะแน่
จะโยนงั้นน่ะ
ใครมีปากกาบ้างไหมคะ
ทำไมอ่ะ
สลับกันไงตามีสีขาวเยอะแล้ว
ไม่ให้
กู น้องตาล
เดี๋ยวนะออนเหรอ ไม่มีถ่ายคู่มั้งเหรอ
นี่
พี่นัทขอแบบฉากกระทันหันสักผ้าลุงฉากแบบกระทันหัน
เฮ้ย
ไม่ทัน
มุกมุก
หวานไปนะ
อี
ตา
ให้กูด้วยนะ
เอาเลยเหรอ
ถ่ายรูปอ่ะ
ถ่ายรูปเลย
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปเลย
เซ็นได้ไหมอะคะเซ็นข้างหลังก็ได้ ถ้ามันไม่ติด
ให้เซ็นตรงไหนดีอะ
ก่อนอ่ะ
หน้าเดียว
เซ็นก่อนฮะ ฮะ
ดูได้
ตามดูข้างหน้าก็ได้เพราะว่ามันมีรูปสีเหลืองด้วย
อันนี้คือ
มีแค่สองใบลูกเอาออกมาก่อนก็ได้
พี่หนุ่มเซ็นไปแล้วด้วยสองใบตาย
ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องเอาได้
ให้เซ็นได้ไหม
ไม่ได้
น้ำตาลเซ็นให้ด้วยนะคะ กับพี่นัทด้วย
พี่นัทเดียวพี่นัทจับตุ๊กตา